สวัสดีนะคะท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะวันนี้ทาง นักเรียนโรงเรียนบ้านเวียงหวายนะคะ แล้วก็เยาวชนนะคะในหมู่บ้านเวียงหวายนะซึ่งเป็น หมู่บ้านที่ เป็นชุมชนชาวไทยใหญ่นะซึ่งอยู่มาดั้งเดิมแล้วนะคะแล้วก็เด็กๆเยาวชนเหล่านี้ก็ได้มารวมตัวกันโดยมีพระคุณเจ้านะคะท่าน พระราชกิติสุนทรนะคะซึ่งท่านเป็น พระเจ้าอาวาสวัดพระ พระธาตุเฉลิมพระเกียรตินะคะซึ่งได้อุปการะนักเรียนในโรงเรียนมาโดยตลอดนะคะก็ได้นำเด็กมาเข้าโครงการเพชรในตมนะคะมานั่งสมาธิสวดมนต์ทุกเย็นในขณะเดียวกันก็ ทางโรงเรียนก็ได้ร่วมกับพระคุณเจ้าได้ช่วยกันให้เด็กรื้อฟื้นสื่อพื้นบ้านประเพณีนะคะของชาวไทยใหญ่แล้วก็ของล้านนานะคะซึ่งวันนี้เราก็รู้สึกเป็นเกียรติมากนะคะที่ได้มาร่วมพิธีบุญอันยิ่งใหญ่กับพี่น้องชาวพิจิตรในครั้งนี้นะคะการแสดงของเด็กนักเรียนวันนี้นะคะที่นำมาก็มีอยู่หลายชุดนะคะเด็กก็ข้ามภูเขามานะคะเพราะว่าอำเภอฝางอยู่ห่างจากตัวจังหวัดเชียงใหม่ประมาณสองร้อยกว่าโลและเราก็เดินทางมาถึงพิจิตรนี่นะคะก็ค่อนข้างจะเย็นพอสมควรนะคะก็อย่าเพิ่งไปไหนนะคะให้กำลังใจเด็กๆนะคะแต่ก่อนอื่นนะคะก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะ คุณสุภานีนะคะธัญญาวุฒิเลิศนะคะซึ่งกรุณามอบเงินค่าขนมให้กับเด็กๆที่มาในวันนี้นะคะขอกราบขอบคุณเป็นอย่างสูงนะคะรายการแรกนะคะที่เด็กนักเรียนจะนำเสนอนะคะก็คือการฟ้อนศิลปะของไทยใหญ่นะคะก็คือการฟ้อน นางนกแล้วก็ฟ้อนโตนะคะ
การดำเนินการไปเรื่อยๆนะครับ
นักเรียนเอาอุปกรณ์มาก่อนนะคะ
พี่น้องที่ฝากของ
สำหรับ
ฝากวัตถุมงคลพุทธาภิเษกนะครับ
การฟ้อนนกฟ้อนโตเนี่ยเป็นศิลปะ
ก็ติดต่อรับที่คณะกรรมการแต่แต่อย่าเพิ่งมามาที่
การแสดงนะคะของชุมชนชาวไทยใหญ่นะคะซึ่ง
ที่อัญเชิญไว้นะครับ
มีมาเป็นสัตว์ที่ศักดิ์สิทธิ์ของชาวไทยใหญ่คล้ายๆกับคนจีนนะคะที่นับถือสิงโตนะคะแต่โตเป็นสัตว์ที่อยู่ในตำนานความเชื่อของชาวไทยใหญ่ว่าอยู่ในป่าหิมพานต์ได้ออกมาไร่รำบูชาพระพุทธพระพุทธเจ้านะคะในวันออกพรรษานะคะเหล่าสรรพสัตว์ทั้งหลายในป่าหิมพานต์ก็ได้ออกมาไร่รำนะคะเพื่อแสดงความเคารพแด่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะโตก็ได้ทำขึ้นมาโดยภูมิปัญญาท้องถิ่นก็คือคนเฒ่าคนแก่นะคะมาช่วยกันนะคะเหลาไม้เป็นโครงโตนะคะโครงข้างในนั้นทำด้วยไม้ไผ่นะคะต้องเหลาขนาดเท่าเดียวกันหมดนะคะแล้วก็มีหวายนะคะเป็นองค์ประกอบด้วยนะคะ นะคะก็ก่อนที่เด็กจะฟ้อนจะรำนะคะก็จะต้องมีพิธีการนะคะ ระลึกถึงครูบาอาจารย์นะคะไหว้ครูบาอาจารย์สำหรับชุดรำนะคะนกโตที่เห็นอยู่นะคะ ได้ไปสืบสืบถามจากผู้เฒ่าผู้แก่นะคะเวลาเขาจะทำชุดชุดรำเนี่ยก็ต้องตั้งขันครูนะคะแล้วก็ เปลี่ยนผลไม้เปลี่ยนดอกไม้ทุกวันนะคะจนกระทั่งทำชุดเสร็จนะคะทั้งหัวโตนะคะแล้วก็ชุดโตนะคะซึ่งชุดโตนี้สามารถทำได้หลายรูปแบบทั้งใช้ฟางแล้วก็ใช้ผ้ากำมะหยี่นะคะเด็กๆจะต้องข้ามโตก่อนเป็นการข่มเป็นการขอขมาหรือเป็นการคล้ายๆว่า เดี๋ยวเด็กจะต้องใช้โตนะคะโตนี้ในการเข้าไปไร่รำอยู่ข้างในนะคะแล้วก็ อาจจะมีการกลิ้งไปกลิ้งมาเนี่ยก็ต้องมีการ ข่มไว้ก่อนนะคะตามตามความเชื่อของชาวไทยใหญ่นะคะ
ครับ
สำหรับโตเนี่ยนะคะ
เดี๋ยวการแสดงเราจะแสดงที่หน้า
ในช่วงที่วันสำคัญทางศาสนานะคะอย่างเช่นวันออกพรรษาหรือวัน วันวิสาขบูชาวันเข้าพรรษานะคะวันสำคัญต่างๆหรือในงานมงคลยิ่งนะคะของ ประชาชนที่เป็นชาวพุทธนะคะเพราะฉะนั้นท่านที่ ได้รับกันมาค่ะ
ครับสวัสดีครับ ผมจะประชาสัมพันธ์ให้กับพี่น้องทุกท่าน ที่ได้จับจอง พระบูชารูปหล่อหลวงพ่อเพชรจำนวนเก้านิ้วนะครับขณะนี้ได้เสร็จพิธีแล้วขอให้ท่านไปรับพระ ได้ที่ทางด้าน ซ้ายมือของท่านนะครับที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อประชานาคนะครับ อันดับแรกสอบตประยมสงวนทรัพย์ ขอเรียนเชิญเลยนะครับ นางสาวสมพิษสงวนทรัพย์หนึ่งองค์ คุณเล็กหมดดังนะครับสององค์ ผู้ใหญ่ยนต์สงวนทรัพย์หนึ่งองค์นะครับ และคุณชาวลิตคุณสำราญจันสิงห์หนึ่งองค์นะครับ และคุณทวี คุณประนอมเดชบุญนะครับหนึ่งองค์ คุณสมชาย คุณสายันนะครับสงวนทรัพย์ หนึ่งองค์นะครับ และนายช่างมงคลพิทักษ์หนึ่งองค์หลวงพ่อเพชร เพื่อไว้เป็นสิริมงคลประจำบ้าน และครอบครัวของท่านนะครับขอเชิญสั่งจองได้ที่ กรรมการวัดยางไม้เกลือนะครับเหลืออีกจำนวน ห้าองค์เท่านั้นนะครับเพราะวัดยางไม้เกลือของเราทำมาแค่สิบห้าองค์ ขณะนี้ก็มีสั่งจอง หลายท่านแล้วนะครับเหลืออีก ห้าองค์นะครับบูชา หลวงพ่อเพชรหน้าตักเก้านิ้วนะครับ ยังเหลืออีกห้าองค์ ท่านใดสนใจจะสั่งจองนะครับ ให้เช่าบูชานะครับหลวงพ่อเพชรหน้าตักกว้างเก้านิ้ว ในราคาองค์ละนะครับ แปดพัน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ขอเชิญทุกท่าน ที่จะเอาไว้บูชาประจำบ้านผู้เป็นสิริมงคลของท่าน ขอเรียนเชิญท่านสั่งจองได้นะครับที่คณะกรรมการวัดจาไพเกลือ ขอทุกท่าน ได้ชม
ค่ะการแสดงนะคะที่ท่านได้ชมอยู่ขณะนี้นะคะก็เป็นการฟ้อนนางนกยิงกาลานะคะฟ้อนโตนะคะท่านอยากจะร่วมทำบุญนะคะกับเด็กๆนะคะก็ขอเรียนเชิญได้นะคะเพราะว่าเด็กกลุ่มนี้นะคะทางโรงเรียนบ้านเวียงหวายได้ให้เขาทำ